ก็จะเป็นกระทู้ถาม เรื่อง ใบขับขี่ตลอดชีพของท่านคำนูณ สิทธิสมาน เป็นผู้ตั้งถามนะครับถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ในวันนี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้มอบหมายให้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมคือท่านถาวรเสนเนียม เป็นผู้มาตอบชี้แจงนะครับเชิญท่านรัฐมนตรีเข้าประจำที่ครับ ท่านรัฐมนตรีเข้าประจำที่แล้วนะครับต่อไปเชิญท่านคำนูณ สิทธิสมานครับเป็นผู้ตั้งถามเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ ผมคำนูณ สิทธิสมานสมาชิกวุฒิสภา กระทู้ถามด้วยวาจาหรือกระทู้สดที่จะถามในวันนี้ก็คือเพื่อให้เกิดความ หายความสับสน ในหมู่ประชาชน แล้วก็เกิดความเข้าใจในหมู่ประชาชน โดยทางฝ่ายการเมืองก็คือท่านรัฐมนตรี มาเป็นผู้ตอบหรือเป็นผู้ ชี้แจงความเป็นมาทั้งหมดที่เกิดขึ้น รวมถึงแนวทางที่จะดำเนินการต่อไปในอนาคต กล่าวคือตั้งแต่วันที่ 8 สิงหาคมที่ผ่านมานี้ ก็ได้มี กระแสข่าวที่มีการแพร่หลายว่า จะมีการ ยกเลิกใบขับขี่ตลอดชีพสำหรับผู้ที่ ถืออยู่ จำนวนทั้งสิ้นในขณะนี้ก็มีประมาณ 1 ล้านคน นะครับ ใช้คำว่ายกเลิกก็อาจจะไม่ถูกต้องทั้งหมดนะครับโดยในเบื้องต้นเนี่ยนะครับก็จะมี การ ชี้แจงหรือให้ข่าวมาจากอธิบดีกรมการขนส่งทางบกแล้วก็ รองอธิบดีกรมการขนส่งทางบก ในประมาณว่า อุบัติเหตุบนท้องถนนหลายครั้งเกิดจากผู้ขับขี่ที่ไม่พร้อม เช่นอายุมากมีสมรรถภาพที่ลดลง ซึ่งผู้ขับขี่กลุ่มนี้มักมีใบขับขี่ชนิดตลอดชีพ และแม้จะมีการยกเลิกไม่ออกใบอนุญาตขับขี่แบบตลอดชีพมาตั้งแต่ปี 2546 แต่ปัจจุบันก็ยังมีผู้ที่ได้รับใบขับขี่ตลอดชีพจำนวนมาก กรมการขนส่งทางบกจึงมีแนวคิดที่จะเรียกให้ผู้ขับขี่รถยนต์แบบตลอดชีพทั้งหมด กลับมาทดสอบสมรรถนะในการขับรถใหม่อีกครั้ง เพราะเมื่ออายุมากขึ้นแต่สภาพร่างกายเช่นการมองเห็นและการได้ยินอาจไม่สมบูรณ์เหมือนเก่าซึ่งก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้ ขณะที่รองอธิบดีท่านก็ได้กล่าวเสริมว่า ในขณะนี้กรมการขนส่งทางบกเนี่ยจะมีการจัดทำโครงการเรียกผู้ขับขี่รถยนต์และมีใบอนุญาตแบบตลอดชีพซึ่งปัจจุบันมีกว่า 1 ล้านรายกลับมาทดสอบสมรรถนะการขับรถใหม่ และก็ยอมรับว่ามาตรการดังกล่าวอาจกระทบสิทธิของผู้ใช้รถที่ถือใบอนุญาตขับขี่ตลอดชีพบ้าง ทันทีที่ปรากฏข่าวอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยต้องยอมรับว่าเบื้องต้นที่มามันไม่ใช่เฟกนิว แต่เป็นการดำริของหน่วยงานผู้มีหน้าที่รับผิดชอบโดยตรง ก็ปรากฏการต่อต้าน การไม่เห็นด้วยอย่างกว้างขวาง ในโลกออนไลน์ในโลกโซเชียลมีเดีย นะครับจนกระทั่งในวันเดียวกันนั้น ผู้ให้ข่าวคนเดียวกันนั้นเนี่ย ก็ออกมาให้ข่าวบอกว่า ยังเป็นเพียงแนวความคิดยังไม่ได้มีการปฏิบัติ นะครับ และ สุดท้ายในวันรุ่งขึ้น ก็พัฒนาไปเป็นว่า จะไม่มีการยึดคืนใบอนุญาตขับขี่ตลอดชีพและไม่เรียกผู้มีใบอนุญาต ขับขี่ตลอดชีพมาทดสอบสมรรถนะของร่างกายใหม่ หรือทดสอบการขับรถใหม่ตามข้อมูลที่มีการแชร์ในขณะนี้อย่างแน่นอน แต่จะมีการศึกษาว่าจะทำอย่างไรที่จะคัดกรองผู้ที่ร่างกายเสื่อมสมรรถนภาพ หรือมี สภาวะโรคที่แพทย์วินิจฉัยแล้วเห็นว่า มีผลต่อประสิทธิภาพการขับขี่อย่างปลอดภัย ก็สรุปว่าล่าสุดเนี่ยก็ไม่มีแล้วนะครับ แล้วก็มี การพูดว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นข่าวปลอมซึ่ง ผมกราบเรียนผ่านท่านประธานไปยังท่านรัฐมนตรีว่า เบื้องต้นมันไม่ใช่ข่าวปลอมอ่ะคือมันมีแนวคิดจริงแต่พอถูกต่อต้านไม่เห็นด้วยนะครับ ก็เลยบอกว่าไม่จริงแล้วไม่ใช่แล้วนะครับ ซึ่งผมเห็นว่าแม้ว่าขณะนี้ก็จะมีความเข้าใจกันดีพอสมควรว่าทำไม่ได้แล้วล่ะเพราะผู้คนเขาไม่เอา และผมเชื่อว่ารัฐบาลก็มีเรื่องมากมายก่ายกองที่ท่านจะต้องรับมือในขณะนี้เนี่ยนะครับ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าอยู่ดีๆจะไปเพิ่มเรื่องขึ้นมาอีกทำไมกับคน1 ล้านคน และผมเชื่อว่า ในวันนี้เนื่องจากเป็นครั้งแรกที่สมาชิกวุฒิสภาสามารถตั้งกระทู้ถามสดได้เหตุการณ์มันยังสดๆร้อนๆอยู่ก็อยากจะให้ ท่านรัฐมนตรีช่วย ยืนยัน อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าข้อหนึ่งก็คือ เรื่องราวที่มีแนวความคิดเกี่ยวกับการจะเรียกผู้มีใบขับขี่ ตลอดชีวิตซึ่งผมเชื่อว่าที่นั่งอยู่ในห้องนี้ทั้งนั้นนะครับอยู่ในสภาวะสวสูงวัยด้วยกันทั้งสิ้นนะครับเข้ามาทดสอบหรือไม่อย่างไร สองก็คือแม้ว่าจะมีการ ปฏิเสธแล้วว่าแนวความคิดนี้จะยังไม่เกิดขึ้น แต่เราก็ต้องยอมรับความจริงในประการหนึ่งว่า การที่ผู้สูงอายุเนี่ย ยังคงสามารถขับรถยนต์ได้เนี่ยนะครับโดยปกติเนี่ย ถ้าท่าน สมรรถนะไม่ดีพอจะขับรถยนต์ได้ถึงจะมีใบขับขี่ตลอดชีพเนี่ยนะครับลูกหลานเขาก็รักท่านตัวท่านก็รักตัวเองท่านก็ไม่ขับอยู่แล้วล่ะ แต่ว่า ทางกระทรวงคมนาคมโดยเฉพาะทางฝ่ายการเมืองเนี่ยมีโครงการในเรื่องนี้อย่างไรหรือไม่ก็ ที่ผมตั้งกระทู้ถามสดในวันนี้ก็เพื่อเปิดโอกาสให้ทางฝ่ายบริหารเนี่ย ได้มาชี้แจง ยืนยัน เรื่องจริง แล้วก็เรื่องที่จะดำเนินการต่อไปในฐานะฝ่ายบริหารในฐานะฝ่ายการเมืองอีกทีหนึ่งขอบพระคุณครับ
เชิญท่านรัฐมนตรีครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมนายถาวรเสนเนียมสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรเขตเลือกตั้งที่6จังหวัดสงขลาพรรคประชาธิปัตย์ ต้องขอขอบคุณท่านวุฒิสมาชิกที่มีความห่วงใย ต่อข่าวที่ปรากฏ และนำไปสู่ความ สับสน ของพี่น้องประชาชน และความห่วงใยที่มีต่อรัฐบาล ที่ท่าน ได้เรียนท่านประธานว่ารัฐบาลก็มีเรื่องเยอะอยู่แล้ว ทำไมมาดำเนินการมาทำในสิ่งที่เพิ่ม สิ่งที่ไม่ควรจะเพิ่มต้องขอขอบคุณด้วยความจริงใจครับท่านประธานครับ ผมขอกราบเรียน ท่านประธานผ่านไปยังท่านวุฒิสมาชิกดังต่อไปนี้นะครับ ผมมาในฐานะเป็นผู้ตอบกระทู้แทนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมซึ่งรับผิดชอบกรมขนส่งทางบกโดยตรง และท่านก็ติดภารกิจก็มอบหมายผมมาแต่อย่างไรก็ตาม คำตอบนี้ก็ต้องผูกพันกระทรวงผูกพันรัฐบาล ในฐานะเป็นตัวแทนของฝ่ายบริหาร อยากกราบเรียนว่า ตอบตรงๆเลยว่า สิ่งดังกล่าวที่เป็นข่าวนั้น เป็นความคิด เมื่อ สืบไปถึงเบื้องลึกของการดำเนินการแล้วนะเป็นความคิดที่จะมีการศึกษาว่าจะดำเนินการอย่างไรกับใบขับขี่ ตลอดชีวิต ผมก็ได้รับคำยืนยันจากกรมว่า ไม่มีการยึดคืน ใบขับขี่ตลอดชีวิตและไม่เรียกสอบใหม่ คำยืนยันนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ เราต้องยอมรับความจริงว่าใบขับขี่ตลอดชีวิตที่มีอยู่ประมาณ1 ล้านใบเป็นอย่างที่ท่านวุฒิสมาชิกได้กราบเรียนต่อท่านประธานนั้น พอมีอายุมากเข้ามากเข้า สมรรถนะของร่างกายก็จะต้อง มีปัญหาในการขับรถ และผู้สูงอายุบางคนก็มักจะ แสดงว่าตัวเองยังมีสมรรถนะทางร่างกายสูงแม้จะมีโรคภัยไข้เจ็บหรือสมรรถนะลดลงสิ่งเหล่านี้ญาติผู้ใหญ่เรามักจะเห็นอยู่บ่อยๆ อายุ 80 ขับรถเป็นระยะทาง 200-300 กิโลเมตรก็มี แต่ถ้าหากว่าท่านมีสมรรถนะดีก็ไม่เป็นไร ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บแทรกซ้อนเข้ามาก็ไม่เป็นไรแต่อย่างไรก็ตาม ระหว่างการคุ้มครองสาธารณะ คุ้มครองผู้ใช้รถใช้ถนน คุ้มครองผู้ขับขี่เอง เราก็ต้องคำนึงถึงสิทธิเสรีภาพด้วย สิ่งที่อยากจะกราบเรียนพระธรรมท่านประธานก็คือ ใบขับขี่ตลอดชีวิต เริ่มต้นยกเลิกเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม 2546 ผู้ที่ได้รับใบอนุญาตใบสุดท้าย ปีสุดท้าย ถ้านับถึงวันนี้ผู้ที่ได้รับใบอนุญาตขับขี่ตลอดชีวิต อายุ 37 ปีนะฮะถ้านับถึงวันนี้ เพราะฉะนั้นถ้าคนอายุ 37 ปีกับ 80 ปีซึ่งมีใบขับขี่ตลอดชีวิตอยู่ด้วยกัน ต่างคนต่างมีใบขับขี่ตลอดชีวิตสมรรถนะของร่างกายแตกต่างกันแน่ แต่ถ้าหากว่าจะเรียก คน1 ล้านคนมีใบขับขี่1 ล้านใบมาทดสอบหมดทุกคน หรือมาเข้าดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใดทุกคนนั่นคือกระทบกระเทือนสิทธิ์แน่ดังนั้น ทางกรมการขนส่งจึงได้มีแนวทางในการปฏิบัติต่อเรื่องที่ท่านวุฒิสมาชิกได้ห่วงใยดังต่อไปนี้นะครับ ขณะนี้ กรมการขนส่ง ได้ดำเนินการจัดตั้งคณะทำงานร่วมกับกรมควบคุมโรคของกระทรวงสาธารณสุข และแพทยสภา ในการพิจารณาศึกษาแนวทางในการคัดกรอง ผู้ที่ได้ใบอนุญาตขับขี่ ว่า ยังคงมีสมรรถนะ พอที่จะขับรถได้หรือไม่ อย่างไร นั่นคือสิ่งที่กำลังดำเนินการ ข่าวที่ท่าน วุฒิสมาชิกทราบมาไม่ใช่เฟคนิวนะครับผมก็ฟังเหมือนกันนะ ก็มึนเหมือนกันและก็สับสนเหมือนกันต้องขอขอบคุณที่ท่านห่วงใยแต่อย่างไรก็ตามอยากกราบเรียนเพิ่มเติมในสิ่งที่ กรมการขนส่งกระทรวงคมนาคมได้ดำเนินการอยู่ในขณะนี้ว่า ขณะนี้เรามีใบขับขี่อยู่ทั้งหมดประมาณ11 ล้านใบครับ ใบขับขี่รถยนต์ก็ประมาณ6 ล้านใบและก็ จักรยานยนต์ก็ประมาณ5 ล้านกว่าใบ3 ล้อตลอดชีพมีอยู่ 3,000 ใบ ถามว่าใบขับขี่ยุคเก่า ที่เป็นกระดาษเราสามารถกำกับควบคุมติดตามในรายละเอียดอะไรได้บ้างไหมก็ปรากฏว่ายากดังนั้นตั้งแต่เดือนกันยาปี 60 เราก็มีใบขับขี่ที่มีประเภทมี QR code ที่สามารถติดตามข้อมูลตรวจสอบข้อมูลอะไรได้และใบขับขี่ที่เป็นของส่วนบุคคลนั้น ได้อนุญาตคราวละ5 ปีต่อคราวละ5 ปีส่วนใบขับขี่สาธารณะนั้น ได้รับอนุญาตคราวละ3ปีต่อคราวละ3ปีในการต่อนั้น จะต้องทดสอบสมรรถนะและมีการฝึกอบรม ในช่วงที่มีการเกิด โควิด -19 นี่เราก็ใช้แบบ e-learning ในการฝึกอบรมแต่อย่างไรก็ตามครับใบขับขี่สาธารณะซึ่งจะต้องรับผิดชอบต่อผู้ที่ใช้รถใช้ถนนและพี่น้องประชาชนอีกมากมายนั้นจะต้องมีการตรวจประวัติอาชญากรรม ถ้าบุคคลนั้นเคยต้องรับโทษและพ้นโทษมายังไม่ถึง3ปียังไม่เกิน3ปีนี่ก็จะไม่ได้รับใบอนุญาตให้ขับขี่ต่อ อย่างไรก็ตามครับในการออกใบขับขี่นั้นท่านประธานครับสิ่งที่กรมการขนส่งกระทรวงคมนาคมต้องคำนึงถึงนั้นสิ่งแรก คือการกำหนดภาวะของโรค โรคบางโรคขอใบขับขี่ไม่ได้ ในรายละเอียดคงจะต้องให้ฝ่ายการแพทย์กับฝ่ายวิชาการขนส่งต้องมาหารือกันว่าโรคอะไรบ้างนะครับอย่างที่สองคือการทดสอบสมรรถนะร่างกาย สายตา สมองสั่งงาน ยังกระฉับกระเฉงว่องไวไหม ประเด็นที่สามก็คือการอบรม ทดสอบความรู้เกี่ยวกับกฎหมายเรื่องทฤษฎีและเรื่องของการขับรถกฎหมายจราจรยังใช้ได้อยู่ไหมรอบรู้ไหม ข้อที่4คือการอบรมการขับรถและทดสอบความสามารถในการขับรถของผู้ได้รับอนุญาตในภาคปฏิบัติ ทฤษฎีแล้วขับรถภาคปฏิบัติได้ไหมยังไงทางแยกทางเลี้ยวทางโค้งขับยังไงนะครับเรื่องที่5ก็คือการบริหารจัดการอันนี้จะต้องจัดการร่วมกันระหว่างกรมกับกรมควบคุมโรคนะครับ เรื่องที่6ก็คือการปรับปรุงรูปแบบใบอนุญาตที่ผมพูดถึงนั่นคือกลับมาใช้ QR code ที่จะต้องบรรจุข้อมูลและติดตามในรายละเอียดได้เรื่องที่7ครับท่านประธานครับนั่นคือการควบคุมพฤติกรรมการขับรถ ด้วยมาตรการที่ตัดแต้ม หลายต่อหลายคนพอถึงสี่แยก เหลืองก็ไม่ใช่แดงก็ไม่ใช่ทำท่าจะเหลืองทำท่าจะแดงเอา หนีจราจร หนีไฟขับรถก็เกิดอุบัติเหตุทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ก็จะมีการตัดแต้มนั่นคือมาตรการในการดำเนินการของกรมขนส่งทางบกแต่อย่างไรก็ตามขอย้ำกับท่านประธานอีกทีนะครับต่อข้อห่วงใยและก็การสร้างความชัดเจนให้กับพี่น้องประชาชนว่า กรมการขนส่งทางบก จะยึดใบขับขี่ตลอดชีวิตหรือไม่ไม่ยึดคืนครับและไม่เรียกทดสอบจนกว่าจะมีการศึกษาร่วมกันระหว่างกรมควบคุมโรคกับกรมการขนส่งดำเนินการว่ามีแนวทางยังไงที่จะดำเนินการตรวจสอบว่าคนที่ได้รับใบอนุญาตขับขี่ตลอดชีวิตไปนั้น ยังคงมีสมรรถนะยังมีความพร้อมที่จะขับรถได้ต่อไปหรือไม่อย่างไรกราบขอบคุณครับ
ขอบคุณครับท่าน รัฐมนตรีท่านคำนูณมีสิทธิ์ถามอีกครั้งหนึ่งจะถามไหมครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมคำนูณสิทธิสมานครับ ประเด็นที่จะขออนุญาตเป็นห่วงก็คือว่า เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนต่อความรู้สึกของพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่สูงวัย ก็มีหลายท่านเนี่ยสอบถามผ่านผมมาว่า ทางกรมการขนส่งทางบกเนี่ย เคยมีสถิติที่จะยืนยันได้ไหมครับว่า อุบัติเหตุร้ายแรงเนี่ย เกิดขึ้นจากผู้สูงอายุ หรือว่าจากผู้ที่ไม่สูงอายุกันแน่ และที่บอกว่า อุบัติเหตุที่เกิดจากผู้สูงอายุเนี่ยมันน่าเป็นห่วงจนจะต้องมีโครงการนี้ขึ้นมาเนี่ยอยากขอให้ชี้แจงแสดงเหตุผลมากกว่านี้ซึ่งผมว่าทางท่านรัฐมนตรีก็คงจะต้องไปดำเนินการ นะครับ แต่ที่ผมออกจะเป็นห่วงก็คือว่าเรื่องใหญ่ขนาดนี้เนี่ยนะครับ ด้วยความเคารพไม่อยากจะพูดให้กระทบข้าราชการประจำเนี่ยนะครับ แต่ท่านออกมาให้สัมภาษณ์แบบเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยนะครับโดยที่ บางครั้งเนี่ยท่านอาจจะประเมินเรื่องราวเนี่ยเล็กเกินไป ท่านประธานครับลองคิดดูสิครับว่าถ้าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใบขับขี่ตลอดชีวิตเนี่ย แต่เป็นเรื่องอื่นเป็นเรื่องประเด็นทางการเมืองหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ความเข้าใจผิดเพียงแค่ 2-3 ชั่วโมงเนี่ยในขณะนี้เนี่ยนะฮะ บางทีมันแก้ไขไม่ทันนะครับ เพราะโลก ยุคใหม่ โลกยุคสังคมออนไลน์เนี่ยนะครับมันไม่มีหยุดนิ่ง มันพัฒนาไปทุกนาทีทุกชั่วโมง จะแก้ข่าวในวันรุ่งขึ้นเนี่ยก็แทบจะไม่ทันการเพราะฉะนั้นก็ขอฝากผ่านท่านประธานไปยังท่านรัฐมนตรีเนี่ยช่วย ดำเนินการดูแลเรื่องเหล่านี้ด้วยนะครับ อีกประการหนึ่งครับผมเห็นด้วยกับท่านรัฐมนตรีที่ว่า ประเด็นเนี่ย มันไม่น่าจะอยู่ที่อายุฮะ แต่มันน่าจะอยู่ที่ สมรรถนะทางร่างกาย หรือการเป็นโรคบางประเภท ซึ่ง ถ้าหากเกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะครับมันไม่ได้เกี่ยวกับอายุว่า อายุเกิน70เกิน80หรือไม่ บางครั้ง อายุ50ถ้าท่านเป็นโรคลมชักอยู่ มันก็อาจจะเกิดเหตุการณ์แบบที่เคยเกิดขึ้นในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาได้เนี่ยผมเห็นว่า 2-3 ครั้งก็มี เพราะฉะนั้น ในประเด็นนี้เนี่ยเราจะตั้งหลักอย่างไร ก็ ขอฝากกราบเรียนผ่าน ท่านประธานไปยังท่านรัฐมนตรี และในที่สุดเนี่ยนะครับก็ขอ ยืนยัน ผ่านท่านประธานไปยังท่านรัฐมนตรีซึ่งก็คงจะต้องเห็นตรงกันกับผมว่า ตามพระราชบัญญัติ รถยนต์พ.ศ. 2522 เนี่ยนะครับ ค้นไปทุกมาตราแล้วไม่ว่าจะเป็น 46 47 49 หรือ 53 แล้วเนี่ยนะครับ มันไม่มีเหตุ ที่จะ เรียกผู้ที่สภาพร่างกายเสื่อมลงด้วยเหตุสูงอายุ มาตรวจสอบไม่เป็นเหตุที่จะถือว่าขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามสำหรับการยึดใบอนุญาต ถ้าจะมีใกล้เคียงอยู่ประการหนึ่งก็คือว่า มีร่างกายพิการจนเห็นว่าไม่สามารถขับรถได้ มีโรคประจำตัวที่ผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมเห็นว่าอาจเป็นอันตรายขณะขับรถ เป็นบุคคลวิกลจริตหรือจิตฟั่นเฟือนเป็นผู้มีโรคติดต่อน่ารังเกียจตามที่กำหนดในกฎกระทรวง แต่ทั้งหมดเนี่ยนะครับไม่ได้รวมถึงกรณีสภาพร่างกายเสื่อมลงด้วยเหตุสูงอายุ เพราะฉะนั้น ก็ฝากท่านประธานไปยังท่านรัฐมนตรีให้ช่วยยืนยันอีกสักครั้งหนึ่งเพื่อเป็น ขวัญกำลังใจให้ผู้สูงอายุทั่วประเทศ นะครับว่า ไม่มีเหตุอะไรที่ท่านจะต้อง วิตกกังวล นะครับ ส่วน จะดำเนินการต่อไปอย่างไรที่จะเรียกผู้ที่มีโรคภัยไข้เจ็บที่ไม่เหมาะกับการขับรถมาเนี่ย ก็ผมเห็นว่าก็คงจะต้องไปหามาตรการในทางกฎหมายต่อไปซึ่งถึงที่สุดแล้วเนี่ยนะครับ ในกรณีนี้เนี่ยก็จะต้องดำเนินการตามรัฐธรรมนูญมาตรา 77 โดยเคร่งครัด มีการรับฟังความคิดเห็นจากพี่น้องประชาชนโดยทั่วถึงกันก็กราบขอบพระคุณท่านประธานผ่านไปยังท่านรัฐมนตรีที่กรุณาเป็นผู้แทนมาตอบเพื่อ ยืนยันความเป็นจริงให้พี่น้องประชาชนทราบโดยตรงผ่านเวทีรัฐสภาแห่งนี้ขอบพระคุณครับ
ครับเชิญท่านรัฐมนตรีครับสรุปครับ
ครับท่านประธานครับ ต้องขอบคุณท่านวุฒิสมาชิกที่มีความห่วงใยต่อสิทธิเสรีภาพของพี่น้องประชาชนและความปลอดภัยสาธารณะ แต่อย่างไรก็ตามครับ ผมยังคงยืนยันว่าสิทธิเสรีภาพก็มีความสำคัญพอๆกับความปลอดภัยสาธารณะแต่จริงๆแล้วบุคคลที่สูงอายุเนี่ยก็จะมีญาติพี่น้องมีลูกมีหลานหรือแม้แต่ตัวท่านเองท่านก็ทราบถึงสมรรถนะของร่างกายของท่าน ท่านก็ระมัดระวังอยู่แล้วอันนี้ในบางครั้งมีบุคคลอื่นอาจจะเป็นห่วงเป็นใยท่านจนเกินไปจนกระทั่งกระทบกระเทือนต่อสิทธิเสรีภาพของท่านอันนี้ผมรับข้อสังเกตนี้ไปนะครับส่วนในเรื่องของการเรียก บุคคลที่ได้รับใบอนุญาต ที่เป็นใบขับขี่ตลอดชีพตลอดชีวิตมาเนี่ยนะครับผมขอกราบเรียนท่านประธานไปยังท่านวุฒิสมาชิกว่าคงต้องศึกษาถึงความเหมาะสมและไม่กระทบกระเทือนสิทธิ์ระหว่างกรมการขนส่งกับกรมควบคุมโรคและแพทยสภาให้ชัดเจนรอบคอบเสียก่อนที่จะไม่ผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญและไม่ผิดหลักการสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานนะครับ ต้องขอขอบคุณท่านวุฒิสมาชิกที่ให้ความสนใจและก็ห่วงใยต่อการทำงานของฝ่ายบริหารและก็จะรับข้อสังเกต คำถามของท่านทั้งหมดไปดำเนินการในกราบเรียนรัฐมนตรีว่าการเพื่อดำเนินการในแนวนโยบายต่อไปครับขอบคุณครับ